สวัสดีครับพบกับ 3G Channel ครับกับ Yakuza Like a Dragon Quest นะครับ part ที่3เฮ้ยไม่ใช่ดิ part ที่4นะครับผม ซึ่ง part นี้เนี่ย อิชิบันนะครับจะลอบเข้าไปในอาคารของการประชุมของโอมิเพื่อไปเจอหัวหน้าเก่าเขาคือมัตสึมิ อารากาวะนะครับ ไปดูกันต่อเลยครับว่าอิชิบัน จะเจออะไรในนั้นครับผม เราลองเดินเล่นคร่าวๆนะครับแถวนี้มันมีอะไรเอ่ย อ๋อมันเป็นอาหารนะฮะ ก่อนเราไปลุยเรา ไม่เป็นไรอะลุยเลยแล้วกัน ไม่ซื้ออย่าขวางทาง ผมจะเข้าไปในตึกแล้วครับ คุยกับไอดาจิ
Yo.
โอเคผมพร้อมละ
Okay.
ไปกัน ช่วยบอกแผนให้ผมหน่อยว่าแผนเป็นยังไง
Okay.
ได้ ดูนะ เราจะเข้าทาง ท่อนี่แหละ มุดท่อไป
For real?
เอาจริงดิดาจิ โอ้เอาจริงครับถอด เอาจริงนะ คนก็พลุกพล่านเขาจะทำอะไรคนก็รู้สิครับแบบนี้ หรือเขารอจนดึกก็ไม่นะ ไป
Hmm? Yeah.
จะไปด้วยกันนะ เราต้องไปดูว่าเขาเจอกับใครบ้าง เข้าไปเราต้องเป็นทีมกันแล้วฮะ คุณใกล้จะรีไทร์นะคุณจะเข้าไปจริงเหรอ
Hmm?
มันจะยากไปไหมถ้าทำแบบนี้เหนื่อยเปล่านะ เอานะ ผมเป็นคนให้ข้อมูลคุณนะอย่างนั้นคุณต้องลงไปแล้วล่ะ
<sighs>
อย่าดื้อกันเลยไปเลยดีกว่าไปเสียเวลา เราไม่ได้มีเวลามากนะถอยหลังก็ไม่ได้แล้วต้องไปเลย ฉันจะช่วยคุณเองนะฉันเป็นหน่วย support ที่ดีแหละบอกเลย ก็ได้นี่ไงเราได้อิดาจิเข้าทาง <laughs> โอ้โหดูเสียง โอเคไป
Sup?
ไปเลย
<laughs>
นี่ไง คำถามยังเป็นคำถามเดิมครับ
Yo.
แต่อิชิบันก็ยังไม่ยอมตอบนะครับ ไป เราจะเข้าไปกันแล้วครับ นี่คือลักษณะท่อน้ำหรือถ้าเป็นในเกม Dragon Quest ก็
Will this place even take us anywhere?
เป็นดันเจียนเนี่ยแหละ
Yeah.
ครับ
Should lead us straight to our building. Careful, though. Never know what kind of lunatics you'll run into.
ไปดูกันว่าเราจะเจออะไรบ้าง นี่ไง
Yeah.
เจอใครเอ่ย
Show me what you got.
บอมมากับนิวบียากุซ่า เอาไอ้ซับตัวใหม่ก่อนดีกว่า นี่แน่นี่แน่เรียบร้อย เอา นี่ไงโอ้โห อิราจิ ฟาดแรงเหมือนกันนะ มันเหมือนกับแถวนี้ เฮ้ย มีของครับ นี่อะไรเอ่ย มัดรูม ปะ เรามีคู่หูแล้วครับ อย่าไปกลัว เอ๊ะ แถวนี้มันที่อะไรนะครับ Unboxer Machine Man หวดมันก่อนแล้วกันครับ
Let's go.
คืน เอาคืน อิตาจิ
I got this. Cool.
Perfect Guard
Get alive.
เอาหมัด หมัด นี่ไงครับ สามหมัด สะบัดให้นะครับ เรียบร้อย
Look at me go.
เอา โอ้โห
You're going down.
ยากุซ่าครับ เราเจอยากุซ่า หวดมันก่อนแล้วกันครับ นี่ไง อิดาจิ ฉันขอบ้าง นี่ เรียบร้อย
Enemy is defeated.
เอ๊ะ ไปทางไหนดีครับ ทางนี้น่าจะมีของ โอ้โห หลายแก๊งแฮะ
Scared? Cool.
หลายแก๊ง
Let's go.
นี่ไงนี่ไง พอดีเราฟาร์มมาเยอะฮะ
Nice.
เวล10ฮะ
Nice.
ไปทางไหนไม่รู้ผมว่าทางนี้แน่นอน
後悔するな。 Let's do it. Yeah.
มันขี้เกียจหาร
I'm up.
นี่ไงยากุซ่า โอ้โหระเบิด
You're in it now.
เอาไอ้นี่ก่อนนะมันจุดระเบิดละ อันตรายอันตราย
Let's go.
เดี๋ยวคนสุดท้ายแล้วนี่ไง นี่ไง
The enemy is defeated.
ผมว่าฝั่งนี้มันน่าจะมีของครับ เราควรจะไปดูของกันหน่อยฮะ
やってやろうじゃ。
มา เจอหน่อย ผมว่าไอ้นี่ก่อนนะครับอันตราย มันจุดระเบิดมันจุดระเบิด นี่ไงเรียบร้อย ตีไม่เข้าเลยนะนี่นี่
Better luck next time.
อิดาจิเลเวล7แล้ว แถวนี้มีของเยอะครับ มัสลีมัดรูม อันนี้มีอะไรหรือเปล่า
無事に帰れると思うなよ。
มียากุซ่า นี่ไง มันเป็นเกมที่ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวครับนี่ไง rank up แล้ว แถวนี้มีอะไรหรือเปล่า นี่ครับ ได้แฮนด์บอล มันมีของครับ เราสามารถเช็คดูสมาร์ทโฟนได้ฮะว่ามีข้อความอะไรบ้าง Mystery Tip System Tip Pattern อะไรถ่ายรูป มีแท็กซี่ มีซูจิเด็กด้วย ไม่เป็นไรครับ เราดูปาร์ตี้กันครับ ปาร์ตี้เรามีคาซุงะกับอิดาจิ job เป็น Detective นะครับ ของคาซุงะเป็นยากุซ่าครับ ไป เราจะไปลุยต่อกัน ทางนี้ครับ ทางนี้เป็นทางตัน ตรงนี้จะเป็น Recovery Spot with OU อ๋อ เป็นที่ Recover ครับ HP MP อะไรต่างๆครับ แล้วนี่ก็คือเป็น Save Point นะครับ นี่เป็น Save Point ฉะนั้น ผมต้องลอง save ดู save ไปเลย เพราะว่าถ้าเราไป save ในนี้มันจะไม่ให้ save นั่นเอง โอเค Recovery เต็ม ไป เฮ้ย ผมว่ามันน่าจะมี อะไรนิดหน่อยตรงนั้นนั่นน่ะ Dirty มีไอเทมด้วยเหรอ นับ10ไอเทม เกียร์ นี่คืออะไรวะ ทิชชู่เหรอ อ่ะ ใส่ไป มันคืออะไรไม่รู้ครับ เพิ่ม stat ได้เราก็ต้องใส่ครับ นี่คือทางขึ้นเรามาถูกทางแล้วครับ แต่ว่าผมสงสัยครับว่าไปอีกทางมันจะมีของอะไรให้ครับ เพราะว่าเห็นมี ยากุซ่าอยู่ฝั่งนั้นอยู่นะ ทางนี้เป็นทางตัน แฮนด์บอล นี่ไง มันต้องมีอะไรของตรง มาดวลกันเลยพวก
The battle is on! Cool.
คนแรกที่เราต้องสอยมันก็คือไอ้นี่ครับ มันมีระเบิดครับ
Get a life! I'm up!
นี่ไง ไม่ตายด้วยแฮะ โดน น่ะ สามหมัด
Let's go!
นี่ไง คาราเบะเรียบร้อย
Is defeated.
เราจะได้ของอีกหนึ่งอัน เป็น Mystery Leaf ครับ เป็น ใบ อะไรสักอย่างหนึ่ง ลักษณะก็จะเหมือนดันเจียนนะฮะ ในเกม Dragon Quest นะครับ เดี๋ยวเราไปฮิวอาดาจิอีกรอบหนึ่งนะครับผม เช็ครอบเลยครับ เพื่อความชัวร์ครับ ไปเรือเลยก่อนครับ เราจะเข้าไปในตึกแล้ว เฮ้ย เราน่าจะ เขาน่าจะไม่เจอพวกเรา พร้อมหรือเปล่า ไป พร้อมเสมอ เรามาเพื่อสิ่งนี้ มันน่าจะปลอดภัยนะครับ แล้วก็เขาจะไม่เห็นพวกเราครับ ซึ่งเราแอบเข้ามาเนี่ย
Hey, what do you think you're doing here?
มาทำอะไรที่นี่
Wake up! We got intruders! Get 'em!
เอาแล้วไงครับ
Let's do it!
Security Guard Security Guard โอ้โห ถ้า นี่ไงเรียบร้อยไปหนึ่งครับ
Get a life! Let's go!
สองตัวครับ โอ้โหแรงนะเนี่ย แรงแต่เราแรงกว่าครับ
Better luck next time. Look at me go!
อาดาตินี่น่าจะเป็นสายแท้งครับ เราจะขึ้นลิฟต์หลังจากที่เราอัดการ์ดไปแล้ว
Yo.
ผมว่า จะต้องมีของอยู่แถวนี้ หาพิทินเบนโตะ มีเบนโตะครึ่งอัน นี่ไง นี่อีกอันหนึ่ง สเตมิน่าครับ ไป ได้เวลาลุยแล้วครับ ทางตอน มีของด้วย เฮ้ย ได้ชื่อเสื้อ ใส่เสื้อครับ ใส่เสื้อ ใส่เสื้อเหรอ เป็นกระดาษทิชชู่นะครับ ทิชชู่เปียก ก็ใส่เสื้อนิดหน่อย ป้องกันอันตราย ไปทางนี้
There's no Chinese restaurant here. Where the hell it go? Ah, quit jabbering and get your ass upstairs.
มีบ่นเพื่อนด้วยครับว่ามันไม่ใช่
Huh? Who the fuck are you? 頭かち割るぞ。 You're going down.
อันนี้ครับเราเจอโอมิสหพันธ์โอมินะครับเราต้องหวดมัน อะไรเนี่ย นี่ไง นี่ไง
I'm up.
สหพันธ์โอมิ นี่ไง อิตาจินี่หวดแรง ใช้ได้
The enemy is defeated. I feel the stats going up. <laughs> Hey.
มานี่คาซุงะทางนี้ว่ะ นี่คืออะไรครับ
Damn.
พวกเขามาเฝ้าเหรอ อะไรฮะมันต้องโดดข้ามเหรอ <laughs> เอาจริงดิ <laughs> มาอย่างเท่แล้ว โอ้คาสึงะมาซะเท่ครับ
無事に帰れると思うなよ。
มา เรามี skill ที่อัดทีละเยอะๆมีไหม One Enemy
Take your best shot.
เพราะฉะนั้นไม่มีก็หวดเลยครับ
Let's go.
ต้องมีอิดาจิครับ
I got this.
เซลโอลี่ ผมว่า หวดธรรมดาก่อนดีกว่า แรงกว่า เอาไม่โดนไอ้น้อง โอ้โหอิดาจิโดนเต็มๆนี่ไง
I'm up.
ไอ้นี่มันอึดอยู่นะนี่อ่ะ
Nice. Nice.
มาครับ โอ้ยดีใจ
You okay?
อิดาจิเหมือนจะเหนื่อยแล้วฮะ โอ้โห
I'm fine.
เป็นเพื่อนไง
The meeting's just down those stairs. Let's get a move on.
เฮ้ย มีฮอด้วยเหรอ อะไร
Tokyo Police! You two on the roof! Stop right there!
อะไรอ่ะ
Hey, it's okay! I'm with the Kanagawa Police! I'll buy you some time. Go on ahead. Go! Adachi-san! Just go! I'll catch up when I can, okay? Get moving.
เอาแล้วครับ อิดาจิจะเสียสละตัวเอง เพื่อเป็นเหยื่อล่อให้กับ โตเกียวโพลิสนะครับ ตำรวจโตเกียวกับตำรวจคานากาวะครับ ต้องคุยกันครับ มา เราจะลุยเดี่ยวคนเดียวครับ อิดาจิออกไปแล้ว เหลือเราคนเดียวสิเนี่ย เนี่ยมีที่ฮิว ฮิวซะหน่อย ไม่โดนสักน้อยเลย เฮ้ย ของ เฮ้ย มันมีของว่ะ ของเป็นไอเทม เป็นเกียร์ครับ ทิชชู่ accessory เอาว่ะ ผ้าพันแขน พันมือครับ บวก พลัง 20อ่ะ เรามาแล้วครับ เฮ้ย พวกนาย
Well, well. Ready to die, punk?
อยากตายยังไงมาแถวเนี้ย
すぐに楽にしてやる。 Let's do it!
เอาครับ
Cool.
นี่ไง เสร็จแล้วหนึ่งครับ หมัดเราหนัก โอ้โห perfect guard นี่ไง นี่ไง ถ้าเราติด perfect guard มันจะโดนไม่ค่อยแรงอะ แจกของแล้วนาว stamina life อันนี้อะไรเอ่ย ใบปริศนา ไป นี่อาจจะได้เวลาที่เราจะเข้าไปดูความจริงกัน
Captain Sawashiro.
สวัสดีคุณซาวาชิโร่
Oh, Ichi. It's been a while.
ไม่เจอกันนาน
When'd you get out?
ทำไมคุณออกมา แล้ววะ
Come on. I know you don't care when I got out.
Sounds like prison made you into a pessimist. You should have called us. We would have sent someone to pick you up.
I wouldn't have wanted a ride from anyone wearing an Omi badge. Where were you when the boss turned traitor?
Watch your tongue, Ichi. He only did what anyone else would have done in times like these. But you're right. Even if the Tojo clan still existed, no one would have come to pick you up. You do realize that, right? Because if you remember, you were banished from the clan.
Look, I'm not actually that hung up about the ride. And yeah, I remember the banishment.
So what do you want? Did you come to beg for money?
You know, I thought you might be grateful. Did you forget who spent 18 years eating prison slop in your place?
Oh, I'm very aware of what you did. But you're not aware of what's happening tonight.
What?
It's a very important event for the boss. I can't risk one of his former grunts ruining it. So the choice is yours. Leave like a good boy, or die here.
แหมมากวนอีกแล้ว
I'm going through that door and talking to my boss.
<laughs> You know, I really forgot how seeing your stupid face always made me want to kill you.
I thought the same thing about you. Every time you hit me for no reason.
Well, it's been 18 long years. About time one of our dreams came true.
มาเลย
Sounds good. Just don't bitch and moan about it afterwards.
ผมไม่ได้อัดคุณสักทีคุณโจโซชิโร่
Now, the battle is on!
โจโซชิโร่ตอนนี้เป็นกัปตันของโอมิแคลน
Cool.
งั้นเราต้อนรับกับคุณโจด้วยการ ล็อกสวิงนี่แหละ มา นี่ มาต่อเลยนี่ครับ
Check this out!
เอา มา นี่ไงโจคุณโจ แหม ใช้ได้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แข็งแกร่ง
I'm glad you showed up.
เอาละใช้มีด
I've been waiting a long time for this.
I got this!
This ought to end it.
แหมมีเพิ่ม พลังนะฮะ
The captain's got that freakish aura around him, and he's in a fighting stance. Gotta be careful. Cool. I'll go on the defensive and see what he does. Hey, it worked! Yeah!
เอาตาผมบ้าง
Check this out!
เอาว่ะ headbutt เอาอีกทีเดียวมา
You gonna cry?
แน่นอน คุณโจ โดนหมัดผมเข้าไป นี่แน่ขอเต็มเต็มเลยนะครับ คุณโจ
Do you realize what you're doing? Once you go through that door, there's no turning back. Ichi, are you sure you're ready for that?
18 years. I've been waiting to open this goddamn door for 18 years. That's long enough!
8 ปี ทนมาพอแล้ว
Boss.
And who might this be?
Pardon the interruption. It seems I have a guest. So, you came. I figured you would. You never disappoint.
Boss, please just tell me. Why'd you do it?
Acting Captain, do we have a problem here?
No. Nothing serious. No need for you to worry.
Boss.
In fact, it's going as planned. I'm sorry, Ichi. You have to die.
อิจิโดนยิงครับ อ่ะจบ part เลย ก็ยังไงก็ พบกันใหม่ครับ วันนี้ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ